ของช่วงเวลาสำคัญ ของการเดินทางต่อ ผมก็รู้สึกมันมีคุณค่า มันมีความรู้สึกว่าถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกนี้ วันนี้เห็นอาจารย์ณัฐวุฒิมาในนามของ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางจิต ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำนั้น และพวกเราหลายคน ก็เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำร่วมกัน ผมก็ยังรู้สึกว่าวันนี้คือจุดสำคัญที่เราจะต้องให้อะไรกับตัวเองให้อะไรกับชีวิต และแน่นอนคือการส่งผ่าน ส่งไม้ผลัด ให้กับคนรุ่นใหม่ นะที่เขามีไฟมีพลัง โดยเฉพาะสโมสรที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนผมอยู่ในต่างประเทศเลยนะดูแล้วมีทั้งแสงสีเสียง มีทั้งเวทมนต์นะเมื่อวานผมเพิ่งปล่อยของไปคือผมพบคาถาโบราณนะ ที่แบบ เปิดคัมภีร์เลยเมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งเปิดคัมภีร์เล่มเริ่มเลยบอกโอ้โห นี่เราเข้าไปอยู่ในถ้ำมาหลายปี <laughs> ออกจากถ้ำมาปุ๊บโอ้โหโลกมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ <laughs> ก็บอกพอเราตื่นขึ้นมา ในเช้าวันใหม่ โลกไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> รู้สึกมันเป็นการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัย ที่ทำให้เรารู้สึกว่า มนุษย์จะวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ จะเปลี่ยนจาก ดักแด้ <laughs> ตัวนอนทลายรังไหม ให้กลายเป็นผีเสื้อแสนสวยที่โบยบิน ผมรู้สึกว่าเราใช้เวลาไปเป็นคนจัดสวนอยู่พักใหญ่ ด้วยความหวังว่าวันหนึ่ง สวนดอกไม้เราจะมีผีเสื้อบินเข้ามาหา แต่วันนี้เราจำเป็นต้องมาที่สวนดอกไม้แห่งนี้ เพราะเรารู้แล้วว่าเป็นที่รวมของผีเสื้อที่แสนสวยทุกคนตบมือให้กับตัวเองครับ เห็นไหมบางคนบอกไม่แน่ใจว่าเป็นผีเสื้อพันธุ์ไหน แต่เอาเถอะเป็นส่วนหนึ่งของอวตารแล้วกันโอ้แบบ ผมรู้สึกชีวิตมันมีพลังอ่ะมันเต็มไปด้วยเลือดเนื้อและชีวิตใช่ไหมผู้ชายคนหนึ่งชื่อเจมส์คาเมรอนบางคนบอกไม่รู้จักนะ ขับรถบรรทุก แล้วก็เข้าไปใน คาเฟ่แห่งหนึ่งเมื่อ 30 ปีก่อนนะเป็นที่รวมของสิงห์รถบรรทุกนะเขาชื่อเจมส์คาเมรอน แล้วก็เข้าไปดื่มกาแฟนะ เพื่อให้สมจริงขอกาแฟสักแก้วนะ น้องหญิงไปกาแฟมาแก้วหนึ่งปรากฏว่า พอเจมส์คาเมรอนดื่มกาแฟแล้วก็พูดเลย บอกเขาจะสร้างสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในวงการภาพยนตร์ นะ ไอ้พวกสิงห์รถบรรทุกก็มองเลยนะถือเรนโบว์กระทิงแดงอ่ะแล้วดื่มแล้วมองตาเจมส์คาเมรอนแล้วบอกว่าแล้วตอนนี้นายเป็นอะไรอ่ะเป็นใครอ๋อผมขับรถบรรทุกอยู่ครับ จากนั้นอีก30 ปีต่อมา ผู้ชายคนนี้ก็สร้างสิ่งที่เขาพูดกับพวกคนขับรถบรรทุกทุกคนอ่ะในปั๊มแห่งนั้น ที่ตอนที่เขาเดินออกมาแล้วคนก็หัวเราะเยาะเขาอะใช่ไหมเพชรเอาหัวเราะเยาะเลยไอ้นี่มันนอกจากเพี้ยนแล้วมันยังหลุดโลกด้วยนะแต่หลังจากนั้นภาพยนตร์เรื่องไททานิกหรือแม้แต่อวตาร ทำลายสถิติโลก ความฝันของมนุษย์เนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า เมื่อไหร่เราค้นพบสิ่งที่เหนือกว่า เราจะรู้ว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เราอาจจะมีเพื่อนน้อยลง หลายคนอาจจะไม่เข้าใจเรา แต่มันไม่สำคัญ เท่ากับเราเข้าใจตัวเอง ถ้าสโมสรเนี่ยมันเกิดขึ้นจากจิตวิญญาณของคนที่รู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร มันก็คู่ควรที่เราจะมาร่วมกันเพื่อที่จะเฉลิมฉลอง เพื่อที่จะให้อะไรกับหัวใจของเรา พูดอย่างกับ รวมกันไป รวมกันเป็นม็อบเลย <laughs> บางคนบอกหัวใจจะหยุดเต้นแล้ว <laughs> ผมรู้สึกว่าชีวิตมันเป็นแบบนั้นจริงนะชีวิตมันต้องมีกาแฟแบบ <laughs> ฟ้าหลังฝนนะคือผมรู้สึกมันเป็นทางการ ผมรู้สึกหรือเรามาอีกยุคนึงแล้วตื่นขึ้นมาปุ๊บนี่มันปี 2023 เราจำได้ว่าก่อนหน้านี้เราอยู่ในปี 2000 ตอนปี 2000 น้องอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
29ค่ะ
เหรอนึกว่าอายุ 9 ขวบ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ้เราผ่านปี 2000 เนาะเรากลัวมากเลยตอนนั้น Y2K เขาบอกว่าโลกมันจะย้อนกลับ <laughs> คอมพิวเตอร์ทั้งโลกมันจะช็อตนะแล้วเมื่อวันซืนนี่แบบผมก็ตื่นตะลึงอ่ะเขาบอกว่า พายุสุริยะ
โซลาร์แฟร์
พุ่งชนโลกนะแล้วก็ใช้คำพูดที่แบบน่ากลัวมากเลยอะไรเขาเรียกอะไร
โซลาร์แฟร์
solar flare แต่เขามีชื่อเขาบอกว่าพายุ อะไรเรียกว่าพายุสุริยะกินคนโอ้โห แบบดูชื่อแล้วแบบน่ากลัว แต่เราพบว่ามนุษยชาติเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่ไอ้พวกนี้ทำอะไรเราไม่ได้เลย เรามี soul นะคือจิตวิญญาณที่มันตื่นจากข้างในอ่ะนะมันลุกโชนขึ้นตลอดเวลา เพื่อเรารู้สึกว่าชีวิตเนี้ยมันไม่ได้ว่างเปล่า นะ ในความว่างเปล่ามันไม่ได้ว่างเปล่าไง <laughs> มันยังมีกาแฟ
มันลิงก์ได้นะ
ผมก็ดูแบบดูทอล์กฝรั่งอ่ะแบบผมแบบฝรั่งเขาพูดผมก็เป็นนึกในใจว่าเขาพูดเรื่องแบบไม่มีสาระ <laughs> แต่คนฟังบอกมันใช้ได้เหมือนกันนะ <laughs> ฟังว่าอย่างนั้นไหม แบบถ้าเอาเป็นทางการอ่ะที่อาจารย์เพชรล่างเนี่ยมันดูง่ายอ่ะ2 นาทีจบเลย แล้วดูเหมือนเขาจะต้อนให้เรามาพูดจบแล้วรีบออกไปเลย <laughs> โอ้ค่าน้ำมันที่ขับรถมายังไม่คุ้มเลย
สะใจสะใจ
<laughs> เรื่องงานฟรีต่างหากการนี้
สะใจเนี่ย <laughs> สะใจ
ผมมันนึกถึงผู้ชายคนที่มันเข้าไปที่คาเฟ่แล้วก็สั่งกาแฟดื่มที่ผมเล่าให้ฟังมันสร้างหนังเรื่องหนึ่ง นะล่าสุดคืออวตารนะภาคล่าสุดเลย ผมก็รู้ว่าเบื้องหลังของภาพยนตร์นี้มีเยอะแยะไปหมดเลยแต่อันหนึ่งที่ผมรู้สึกตื่นตะลึง กับสิ่งที่เจมส์คาเมรอนลงทุน ไม่ใช่ใช้สตังค์ แต่ใช้ความเชื่อที่เหนือกว่า คือสร้างไปจ้างคนที่คิดค้นภาษาศาสตร์ สร้างภาษาใหม่ ให้กับชนเผ่า นาวีหรือชนเผ่าต่างๆที่อยู่เป็นตัวละครในภาพยนตร์ดังกล่าว ผมคิดในใจว่ามึงคิดได้ไงวะ ถ้ามันไม่ใช่อัจฉริยะมันจะเป็นใคร สร้างภาษาใหม่โดยบังคับให้นักแสดงทุกคนที่เป็นชนเผ่าต่างๆต้องพูดภาษาที่เขาสร้างขึ้นมา เป็นเรื่องเป็นราว ใช่ไหมคนที่ขนาดสร้างภาษานี่ยิ่งกว่าสร้างประเทศอีกเพราะตอนที่มีประเทศมันจะมีภาษา หลายๆประเทศไม่ได้มีภาษาของตัวเองใช้ภาษาคนอื่นภาษาอังกฤษหรืออะไรก็แล้วแต่แต่หนังภาพยนตร์เรื่องนี้เขาสร้างภาษาของเขาเอง แสดงให้เห็นถึงว่าจิตวิญญาณของคนที่มันเข้าถึง มันตระหนักรู้มัน awareness เนี่ยมัน awakening เนี่ยมันตื่นเพราะฉะนั้นลูกคลื่นลูกใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในกระแสของโลกยุคนี้ยุคสมัยก็คือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่เราทุกคนต้องให้อะไรกับชีวิตเหมือนกันมาเปิดสโมสรวันนี้ ผมว่ามันไม่ใช่แค่สโมสรธรรมดา มันอาจจะเป็นที่รวมของมนุษย์ต่างดาวที่แฝงตัวมา มีใครเป็นมนุษย์ต่างดาวบ้างยกมือขึ้นมีใครเป็น ET บ้าง แต่แน่นอนอ่ะมันจะมีมนุษย์ต่างดาวคนไหนที่มันจะยกมือว่าตัวเองเป็นมนุษย์ต่างดาว
ยกแล้ว
ผมรู้สึกว่าทุกคนมาแบบเป็นทางการหมดเลยแบบโอ้โหแบบรู้สึก ผมก็ทีแรกว่าจะใส่กางเกงขาสั้นที่แบบออกจากจ็อกกิ้งตอนเช้าแล้วมาเลยใส่เสื้อยืดมาตัวหนึ่ง หรือว่าเป็นการดูถูกผู้ร่วมงานเกินไป <laughs> มันคือการให้เกียรติตัวเอง เป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นตัวเองไง นะผมมักจะใช้คำพูดแบบนี้เสมอ ใช่ไหมแล้วผมก็พูดแบบหรือว่าเราเป็นไดโนเสาร์ นะผมบอกตัวเองเนี่ยผมเป็นไดโนเสาร์ที่กำลังจะสูญพันธุ์ เป็นไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายที่กำลังจะสูญพันธุ์ เหตุผลที่สูญพันธุ์เพราะว่าไม่สามารถวิวัฒนาการไปเป็นจิ้งจกหรือว่าตุ๊กแกได้ มันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกสะเทือนใจนะพูดแบบขำแต่ดูสะเทือนใจ วันนี้เราถึงรู้ว่าจิตวิญญาณที่เรากำลังปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นออกจากความฝันเนี่ย มันมีต้นทุนเดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่าอะไรมันมีราคาค่าอะไร
ต้องจ่าย
ราคาที่ต้องจ่าย
เป็นราคาที่ต้องจ่าย
โอ้มันมีราคาที่ต้องจ่าย โอ้นี่ถ้าพูดถึงประเทศไทยนี่ช็อกเหมือนกันนะเอาเราไม่พูดถึงประเทศไทยแล้วเราอยู่ใน อะไรก็เรียกว่าอยู่ใน กาแล็กซี่ <laughs> กาแล็กซี่ที่เรียกว่ากาแล็กซี่มิลกี้เวย์ กาแล็กซี่มิลกี้เวย์นะ เรียกภาษาไทยว่าทางช้างเผือกนะที่ครั้งหนึ่งโกโบริ นะโกโบริเนี่ยเคย เคยพบรักกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออังสุมารินมีใครรู้จักมั่งอังสุมารินคนบอกไม่ทันอ่ะพอทันนะ ผมก็รู้สึกหรือว่าเราเก่าเกินไป <laughs> ไดโนเสาร์กำลังจะสูญพันธุ์นะเราพบความรู้สึกที่เหนือกว่านั้นว่าไม่ได้มีแค่โกบาลิกับอังสุมารินที่โทมยันตีใช่ไหม ใช่ไหมเป็นผู้มีคุณูปการกับพวกเรา สถาบันวิทยาศาสตร์ทางจิตซึ่งเป็นที่มาของ สโมสรวิทยาศาสตร์ทางจิตและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยมันมีรากเหง้า มาจากจิตวิญญาณแห่งความสำนึกรู้ ถ้าคุณ <laughs> เชิญผมมาเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานนี้คุณก็ต้องรับสภาพผมไม่ได้ คือผมเข้าใจนะ ว่าคุณอยากให้เป็นอย่างที่คุณคิดอ่ะแต่ผมก็ไม่ได้คิดอย่างที่คุณคิด ผมก็เชื่อในสิ่งที่ผมเชื่อและผมก็คิดในสิ่งที่ผมเชื่อ ผมเป็นในสิ่งที่ผมเป็นและผมก็ไม่ได้เป็นในสิ่งที่คุณเชื่อ ดังนั้นวันนี้พอเราถึงจุดหนึ่งผมเข้าใจไงเข้าใจในความเป็นอาจารย์อรรถวุฒิในการเป็นพี่อุในการเป็นทุกคนในห้องนี้คุณเป็นตัวคุณ แต่ความเป็นตัวคุณจะถูกหลอมละลายต่อเมื่อคุณได้ค้นพบ สิ่งที่มันมหัศจรรย์เหมือนที่เรากำลังรวมหลอมรวมเป็นสโมสรวิทยาศาสตร์ทางจิตเนี่ย ตอนที่ครู ที่ผมรักอีกคนหนึ่งก็คือหม่อมอัคนี นวรัตน์จริงๆผมจะไปพูดในงานวิทยาศาสตร์ทางจิตปีนี้ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะมีอายุถึงหรือเปล่าที่จะไปในงานดังกล่าว <laughs> เพราะชีวิตมันไม่แน่นอน พูดไปก่อนล่วงหน้า รู้สึกถึงอาจารย์ หม่อมหลวงอัคนีนวรัตน์ ความเป็นครูของคุณด้วยใช่ไหม ผมรู้สึกเขาเป็นพี่ชายที่แบบแสดงความแบบบางอย่างที่เขาไม่ได้พูด แต่ผมรู้ว่า เขาใช่ แต่กว่าจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่เขากำลังสอนเราให้เรารู้ว่าการเป็นครูที่แท้จริงเป็นตัวของตัวเองจริงเนี่ยมึงไม่ต้องเป็นใครอะมึงเป็นตัวมึงเองพอ อาจารย์อัคนีเป็นสิ่งนั้น ทำไมผมต้องพูดถึง เพราะมันคือรอยต่อแห่งยุคสมัยซึ่งเดี๋ยวอาจารย์อรรถวุฒิอาจจะมาพูดเพิ่มเติมขออภัยที่ผมต้องรีวิวเรื่องนี้นิดนึง อีกท่านหนึ่งก็เป็นพี่ชายที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่วันมานี้เมื่อเดือนนี้ นะก็คืออะไร อาจารย์ชัยนพล อาจารย์ชัยนพลเจอผมเมื่อ30 ปีก่อนแล้วผมก็รู้สึกแต่ละคนน่ะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ชัยนพลอาจารย์ฉัตรฉานยังอยู่อาจารย์ฉัตรฉานบุญนาคแล้วก็มีอีกท่านหนึ่ง อาจารย์หม่อมหลวงอัคนีอาจารย์ เทพนมเมืองแมน แล้วก็อีกคนหนึ่งผมนึกชื่อไม่ออกแล้วหลายคน แต่ละคนมีคุณูปการกับพวกเรา เป็นแบบอย่างที่ทำให้เรารู้ว่าจิตวิญญาณของพวกเราทุกคน ต้องซึมซับความเป็นวิญญาณแห่งอิสรภาพและความตื่นรู้อย่างแท้จริง ฉะนั้นถ้าสโมสรนี้คือจุดเริ่มต้น ของการจุดไฟฝันอันยิ่งใหญ่ ความฝันนั้นอยู่ในใจของคุณแล้วไฟนั้นกำลังถูกจุดขึ้นในดวงวิญญาณของคุณทุกคนแล้วใช่หรือไม่
ใช่
ทำงานเต็มที่เลยแต่ละคน อย่ากินกาแฟเขากับขนมเปล่า เรามาด้วย ตัวเปล่าแต่กลับออกไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิม เติมเต็มซึ่งกันและกันและความฝันอันยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น ดังนั้นในการเปิดสโมสรวิทยาศาสตร์ทางจิต และนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งผมบอกเลยว่าผมรู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็มีพลังงานของชีวิตที่มันแผ่ซ่าน พลังงานแห่งหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของผู้ชายคนหนึ่ง ของพวกเราทุกคนที่มารวมตัวกันเพื่อที่จะหล่อหลอมร่วมกันของอาจารย์เพชรซึ่งวันนี้เขาเป็นเพชรเดอะเมอริน ตบมือให้กับผู้ชายคนนี้ครั้ง ความยิ่งใหญ่ ไม่ใช่สิ่งที่คุณบอก กับใครบนโลก เมื่อถึงจุดหนึ่ง เมื่อคุณรู้สึกกับมัน ใช่หรือไม่ ขอบคุณสำหรับ สโมสรที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เกิดขึ้นอีก แห่งหนึ่งในจักรวาลในกาแล็กซี่แห่งนี้แล้วขอให้ความทรงจำที่ยิ่งใหญ่นี้เกิดขึ้นกับพวกเราตลอดไปทุกลมหายใจ เราต่างมีกันและกันตลอดไปไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปแค่ไหนก็ตามและชีวิตที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อคุณตื่นรู้จากความฝันอย่างแท้จริงขอเปิดสโมสร วิทยาศาสตร์ทางจิตและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปและขอให้สโมสรนี้คงอยู่คู่ฟ้าดินชั่ว กาลปาวสาน พูดให้มันสุดยอดไปเลยคือ ไม่มีที่สิ้นสุดเป็น infinity ตลอดชั่วนิจนิรันดร์กาลขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้อาจารย์ทั้งสองท่าน